สวัสดีครับผมพร้อมราชภัทรวรสารนะครับเรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับตอนนี้ขึ้นปีสามแล้วครับก็เป็นรุ่นที่ห้าสิบห้าครับ
อ่า
ครับผม
พี่พร้อมวิศวกรรมนะคะตอนนี้ขึ้น่ปีสามเค
ใช ใช่
เค ยู ห้าสิบห้านั่นเองนะคะเออทุกคนตอนนี้คือแบบไม่ไหวไม่ไหว
ว้าว
ใช
คือแบบไม่อยากอยากถามคำถามนี้มากเลยอะ
่
ว่า
แบบเรื่องความรักมันเป็นยังไงกับอะไรเบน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 อะไรนะ
เอ้ยอะไรเบนเบนนะ
อะอะอะไรอะไรเบนเบนนะ
อะไรเบน
เอ้ย
อะไรนะอะไร
เบนน
อะไรนะ
เอ้ยอะไร
นะ
ะ
พี่เบนเหรอ
อะไรนะไม่ได้
พี่เบนก็อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
แคปทันไหมคะน้องๆแคปทันไหมคะ
พี่มองไม่เห็นครับ
เมื่อกี้งงมองไม่เห็น
อุ้ยทำไมกูตาดีจังเลย
เรื่องความรักเป็นยัง
เฮ้ยพูดไม่คำ
นะคะ
ไงบ้างครับเรื่องความรักเป็น
หยาบคายนะเราอ่ะ
อุ้ยอุ้ยไม่ได้
ยังไง
เออ
นะคะเออเอ๊ะก็มีคำถามเหมือนกันนี่
เอ๊ะก็มีคำถามเหมือนกันนี่
อ่ะ เอ็กเอ็กมีคำถามตลอดเลยนะเอ็กมีคำถาม
คำถามอีกแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวตอบก่อนเรื่องความรักเป็นยังไง
ก็ก็ดีตอนนี้ก็ดีแล้วล่ะก็ก็แบบ อยากส่วนมากโฟกัสเรื่องงานซะมากกว่าครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ จริงจังกับงานมากกว่า
ตอบแบบดารา
เป็นดารานิดนึงต้องตอบแบบอืมเอาเอาเอาการเรียนไว้ก่อนเนาะ
นะเป็นดารา ครับ
พร้อมแบบอยากอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่แบบเข้ามาดูไลฟ์นี้ไหม
ก็ยินดีกับน้องๆที่ได้เป็นรุ่นห้าเจ็ดด้วยนะครับก็
เออ
น้องๆได้ประสบผลสำเร็จไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจุดหนึ่งในชีวิตแล้วก็สู้ๆต่อไปนะพี่เป็นกำลังใจให้นะครับก็ถ้าว่างๆก็เดี๋ยวได้เจอกันในมอแหละ
อ่า
ต้องได้เจอกันแหละ
ว่างๆก็มาเจอพี่พร้อมในมอได้นะค
ถ้าไม่ อ่าถ้าถ้า
ใช
ถ้าไม่ได้เจอกัน่ในมอก็เจอกันในใจนั่นแหละ
ะ อะ
ฮะ
เอาใหม่สิ
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เจอกันในมอก็เจอกันในใจนั่นแหละ
อ่า หยอดหนึ่งสวยพี่สวยไปคะไปเต้าเออ
สวยพี่สวยไป
เฮ้ยถามนิดนึงในในฐานะในฐานะที่พร้อมเนี่ยทั้งเรียนไปด้วยเออทำงานไปด้วย
ทำงานไปด้วย
ใช่
มันเหนื่อยไหมแล้วแล้วเรียนแบบวิศวะด้วยเนาะแบบมันมีผลอะไรกับการเรียนของเราไหมถ้าเราทำงานไปด้วยอ่ะ
อืม
ก็มีนะถือว่าถือว่ามีเยอะในระดับหนึ่งแล้วก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยเหนื่อยมากครับแล้วก็คือมันก็ต้องเลือกเอาแหละระหว่างอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าคนเราอ่ะมันไม่สามารถแบบทำสองอย่างไปในแบบ เวลาเดียวกันได้มันต้องเลือกเราต้องเลือกเอาระหว่างหนึ่งว่าเราจะเลือกทางไหนและทำให้มันดีที่สุดอย่างเช่นถ้าจะเลือกเรียนก็คือเรียนให้ดีที่สุดหรือว่าถ้าจะเลือกที่แบบ
อ๋อ อ๋อ
ทำงานก็คือต้องแบบ อาจจะ drop ไว้หรือว่าอาจจะแบบ เรียนแบบอาจจะพยายามมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อื
แล้วก็คือคือถ้าสมมติว่าเราเราต้องดูดูตัวเองด้วยว่าเราสามารถแบบรับไหวไหมว่าทั้งเรียนไปด้วยแล้วก็ทั้งทำงานไปด้วยเราจะไหวไหมถ้าสมมติว่าเราทำไปแล้วมันไม่ไหวเราก็ต้องแบบเออดูว่าโฟกัสของว่าโอกาสในในที่เข้ามาในตอนนี้อะไรมันดีที่สุดแล้วมันคุ้มค่าที่สุด
ม อืม
เราก็ต้องเลือกเลือกก่อนอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
ใช่เพราะว่าโอกาสมันไม่ได้มีมาง่ายๆเนาะใช่
ใช ถ้าอะไรคว้าไว้ได้เราต้องคว้าไว้ก่อน
ใช่อย่างเช่น
พี่
เออชงให้แล้วนะ
เนี่
ขาย
เราอะ
ยส่งมาแบบเนี้ย
เก่งขายเก่งอ่ะขายเก่งอ่ะ
สุดยอด
เออเออไหนๆก็ไหนๆแล้วพร้อม ทุกคนที่มาที่มาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยเขาจะมีแบบให้แจกลายเซ็นนี่พร้อมสามารถแจกลายเซ็นได้ไหม
ได้ได้ได้ทำเพื่อน้องได้
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้รบกวนพี่พร้อมเสียงดังขึ้นอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่ได้ยิน
นี่คะ เออพี่พร้อมต้องเสียงดังขึ้นนิดนึง
เลย
ได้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 
แต่ต้องเห็นหน้าเพื่อนด้วยนะเออต้องเสียงดังด้วยเออนะคะก็กติกาเดิมเลยนะคะอาจจะแคปเนี่ยรูปพี่พร้อมตอนนี้ก็ได้นะคะไปโพสต์ใน
ใช่
Facebook ตัวเองพร้อมกับติดแฮชแท็ก
พร้อมเพ
พร้อมเพย์เปย์น้องใหม่
เปน้องใหม่นะคร
นะค
อ้
ั
ะ
บซึ่งใครที่ได้รางวัลไปพี่พร้อมก็จะโอนเงินให้นะ
าว
เออเออไม่ใช่ได้เสื้อพอเพื่อนเสื้อพอเออนี่นะคะเสื้อของทางองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นพี่พร้อมเขาก็จะเซ็นลายเซ็นให้เป็นแบบแบบ
ครับเออ ไม่ใช่เหรอ อ๋อโทษโทษโทษทีอ่ะโทษที
secret เลยเนาะเออแล้วก็แบบพร้อมต้องไปเลือกเองด้วยนะว่าแคปชั่นน้องคนไหนแล้วตั้งแบบโดนใจโดนใจพี่มากเลยเอาเสื้อพี่ไปเงี้ย
ใช่ ใช่เดี๋ยวให้พร้อมเลือกเองเลย
เออต้องไปเลือกเองเนี่ยกดไปดูแฮชแท็กนี้โอเคไหม
ได้ได้ ได้ได้
เอออย่าลืมนะคะแฮชแท็กพร้อมเพย์เปย์
พร้อมเพย์
เป้น้องใหม่นะครับเดี๋ยว
น้องใหม่นะคะ
ติดปักหมุดไว้ในข้างล่างคอมเมนต์นะครับ
เอ ออุ๊ยแต่ว่าในในเนี้ยคือแบบแฟนคลับพร้อมเยอะมากเลยมีอะไรอยากฝาก่ถึงแฟนคลับไหมแฟนคลับอาจจะไม่ได้แบบมาคุยแบบนี้นานแล้ว
ใช
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงแฟนคลับทุกคนนะครับก็ถ้าจะพิมพ์อะไรนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ใช่ไลฟ์ส่วนตัวของผมนะครับมันจะเป็นไลฟ์ของมหาลัยก็ถ้าพิมพ์อะไรไปก็ให้เกียรติทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะฮะ
อ่าก็มาเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พี่พร้อมแล้ว
ใช่
เอ้ยผมผมผมมีอะไรจะฝากให้พวกคุณด้วย
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกพี่ที่นั่งกรูดบุหรี่
<laughs>
<laughs> เออ
มีอะไรมีอะไรจะฝากให้พวกคุณด้วย
อ่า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 
อ่าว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 ่า
คิดถึงก็บอก
อ่าก็ตั้งใจตั้งใจทำงานนะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้จ้า
อ่าโอ้ยมีเพื่อนให้กำลังใจแบบนี้คือแบบ
สู้ๆเพื่อนทุกคน
แบบโอ๊ยดีดเลยดีดเลยตอนนี้ปั๊บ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 
กระกระชุ่มกระชวยดีแบบบึบบับบึบบับบึบบับเลยโอ้ยสุดยอดเลยพร้อม
กระชุ่มกระชว ย
ไม่กินอะไรมาหรือเปล่าเรา
ฮะ <laughs> ไม่กินกูดูดอย่างเดียว
เฮ้ย
อุ้ย
ตัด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 
เอา <laughs> หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นอ่าช่วงนี้ขอแบบขอแบบเวลาพร้อมสักอีกนิดนึงได้ไหมพร้อมโอเค
สักเล็กน้อย
ได้ได้
เปล่า
นะนิดเดียว
ได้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 
เออขอให้น้องๆเนี่ยถาม คิว เอ เข้ามาหน่อยอยาก
ได้
ใช่อยากถามอะไรพี่พร้อม
ถาม พี่ๆคนไหนหรือถามพี่พร้อมโดยเฉพาะลองเม้นเข้ามาดูหน่อยนะคะ
ใช่นะครับ
ได้
อ่ะเม้นเม้นมาเม้นมาเม้นมานะคะพี่พร้อมรอตอบตอนนี้เนาะ เต้ารักนะนี่เป็นคำถามหรือเป็นคำชมวะ
เขาชมไหมอืมเขาน่าจะชม
คำชมเนาะใช่ไหมชมชมครูกูว่า <laughs> นะคะ
ขอกำลังใจจากพี่พร้อมหน่อย
เออ ขอกำลังใจจากพี่พร้อมหน่อยค่ะ
อ๋อก็ฝากถึงน้องๆนะครับม สี่ม ห้า ม หกหรือมปลายนะครับที่กำลังจะเข้ามหาลัยนะครับก็สู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้นะครับถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะท้อนะครับแต่น้องก็คิดถึงคนที่เขารอดูเอ่อผลประสบความสำเร็จของเราในแบบในวันข้างหน้าหรือว่าคนที่หวังไว้แทนเราว่าเออวันหนึ่งเขาจะมองมาดูเราแล้วแบบคือเขาไม่เขาไม่ได้หวังอะไรอ่ะเขาแค่แบบอยากอยากให้เราไปถึงจุดที่เราหวังไว้แค่นั้นก็พอทุกคนทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้น
อ่า
ใช่เพราะ
ก็อยากให้คิดถึงคนข้างหลังเขาไว้นะครับและคนข้างหลังที่พูดถึงนะครับจะหนีไปไหนไม่ได้ก็คือพ่อแม่นะครับน้องๆก็เอ่อ คือถ้าน้องอยากได้กำลังใจจากพ่อแม่น้องก็ต้องแบบเออให้กำลังใจพ่อแม่ด้วยเพราะว่าทุกๆวันเวลาแบบน้องใช้ชีวิตหรือว่าน้องจะทำอะไรก็คือพ่อแม่เขาก็ต้องแบบ หาอะไรมาให้อยู่แล้วไงทุกอย่างที่แบบน้องจะกว่าน้องจะไปถึงจุดสำเร็จอะน้องต้องแบบคือเขาก็จะเป็นคน
อืม
support ให้ก็ถ้าสมมติว่าติดแล้วก็อย่าลืมไปดูคนข้างหลังด้วยนะครับคนข้างหลังเขากว่าจะแบบส่งเรามาถึงจุดสำเร็จก็ยากอยู่ครับ ก็สู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ถ้าวันไหนเหนื่อยก็เอ่อคิดถึงทุกคนไว้แล้วก็คิดถึงพี่ได้นะฮะ
อ่า อ่า
ขอบคุณคร
เจอกันเจอักัน
บ
เฮ้ยแล้วก็มีคำถามว่าพร้อมชอบสถานที่ไหนในมอขอมากที่สุด
อ่าถ้าชอบเหรอ น่าจะเป็นน่าจะเป็นตลาดมอกับอ่าสนามกีฬาแหละ
อ่
สนามกีฬา
อ่าตลาด
อ่
บรรยากาศ
มอสนามกี
า
า
ฬา
ตลาดมอ
เออตลาดมอ
ตลาดมอนะ
แล้วคัแล้วแล้วพร้อมชอบคณะไหนมากสุดเหรอ
เออ
ก็คือชอบทุกคณะแหละครับไม่มีคณะไหนแบบดีเด่นไปกว่าใคร
อ้าวตอบดี
มันก็แบบ ดีทุกคน
ก็คือชอบ
ตอ
หมดครับ
ทุกคณะ
บดี
มันอยู่
อ๋อก็
เลย
ก็ทุกคณะ
คือมัน
ก็ดีทุกคณะ
คือทุกคณะ
ใช่
เออ
เหมือนกูเลยกูก็ชอบทุกคณะเลย
ทุกคณะมันจะมันมันดีคนละอย่าง
อืม
ชอบการเรียน
ชอบผู้ชาย
เฮ้ย
ทุกคณะก็ดีดีแบบ
เศร้าอ่ะ
<laughs> เอา
เขาก็จะแบบดี
พอใจไหมไม่จางแล้ววันเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้
เฮ้ย
อ่านคอมเมนต์อ่าน
อยู่ในช่วงถามตอบเอออ่านอ่านคอมเมนต์
เอาตัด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 
ฮะ
ช่วงนี้
อ่ะพี่พร้อมรักพี่เบนซ์ไหมคะ
หนูก็รู้อยู่แก่ใจปะ
อ่า ละไว้ในฐานที่เข้าใจเอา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 งี้เถอะนะคะ
โอเค
อ่ะคำถามต่อไป คำถามต่อไป พี่พร้อมแบ่งเวลาเรียนและเวลาทำงานยังไงเหรอคะ
พูดแล้ว
ก็คือถ้าอันไหนที่คืองานบางงานแบบถ้าแบบมันโยกย้ายหรือว่าเอาไปลงในวันที่เราไม่มีเรียนได้พี่ก็จะเอาไปเรียนสมากเอ่อเอาไปลงในวันมากกว่า
อ๋ออ๋อ
ครับแต่ถ้าอันไหนอันไหนไม่ได้จริงๆก็คงต้องแบบเอ่อต้องอาจจะต้องแบบขอแบบถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับแบบสามารถแบบเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรลาได้ไหมครับแล้วแบบจะไปแบบเอออ่านหนังสือเอาทีหลังอะไรเงี้ยเพื่อนสอนทีหลังอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
อื มก็ถือว่าเป็นการแบ่งเวลาที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ
โอเค ใช
โอเค
เออต้อง
่
โอเค
เวลาเรียนกับเวลาทำงานต้องแบบ balance กันด้วยเออ
ใช่แต่ว่าถึงเราไปทำงานเราก็อย่าทิ้งการเรียนด้วย
ใช่
ถูกต้องครับผม
ทำไมพี่พร้อมถึงเลือกเรียนวิศวะคะอ่ะถามถึงคณะดีกว่า
ก็เอ่อจริงๆแล้วมันมันมันอันนี้มันเป็นเหตุผลส่วนตัวของเราด้วยก็คือด้วยความที่ว่าพ่อเราอ่ะเป็นอ่าครับคือ
เฮ้ย
อ้าว
คือพ่อเราได้ยินปะ
อ่ะ ได้ยินได้ยิน
คือคือเออคือพ่อคือพ่อเราอ่ะเป็นวิศวะด้วยพวกวิศวะปิโตรเลียมก็เลยแบบเห็นพ่อไปทำงานที่พวกแท่นขุดเจาะน้ำมันบ่อยก็เลยแบบเอออยากเป็นวิศวะด้วยกับพ่อแล้วก็บวกกับความที่แบบบ้านมีธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวกับรถด้วยก็เลย
ได้ยินได้ยิน
อืม
เลือกเรียนวิศวะ
อ๋อก็คือที่บ้านด้วยเออนะคะ
ใช่ แล้วก็ความ อ้าว
นะคะอ่ะมีคำถามหนึ่ง อ่ะพี่พร้อมกินอะไรคะทำไมถึงน่ารักจังเลย
ก็กินข้าวที่แม่ป้อนให้อะไรครับ
อ่า
อ๋อตอนนี้แม่ก็ยังป้อนข้าวอยู่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอก
โว้ย โตแล้วกินเองได้ครับผมอ่า อยากฟังพี่พร้อมเบ้าอีสานจังเลยค่ะ
เออเออเขาบอกบ่เป็นเด้
เอา
เอา
ต้องบอกว่าเป็นอีหลีเหรอ
บอกว่าเป็นแค่บอกให้หนัง
ก็ก็เว่าทุกเย็นอยู่เนี่ย
แม่แม่เขาบอกบ่เป็น
ฮะ
ไอ้ต้า
ไม่ หมายถึง หมายถึงว่า
เอาหมายถึงว่าวอีสานว่าวอีสานใช่ไหม
เว้าอีสานกับ
อ๋อ
เออว่าวอีสาน
แม่กับครอบครัวอะไรแบบนี้
อ๋อว่าอีสาน
คิดอะไรกันคิดอะไรกันคิดอะไรกัน
เอาไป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 
ร้อนบูบาบูบาไปหมดเลยนะคะเอาดีๆเอาไป
โอ้ ตายตายตาย
เอาเอา
เอา
ตายตายตาย
ดีๆ
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่อ่ะพร้อมพูดอีสานให้ฟังหน่อย
โอเค
อ่าเอ่อเจ้าเจ้าเสียวประโยคอย่างนะ
เอาประโยคว่าเอ่อ
เอ่อฮัก
อ่ะรักรักพี่พร้อมนานๆนะอย่าทิ้งกันไปไหนเด้ออะไรเงี้ยเออ
เออ
โอเคกะมักไอ้พอมานานเด้อกะอย่าหนีไปไหนเด้อละกะฝากฝากหมู่เฮานำกะรักหมู่เฮานำละกะรักในมหาลัยเฮานำเด้อ
เออหักหมูเขาน้ำเด้อนี่นี่สู้หมูเขานี่มักไปเลยมักแน่
เออ
นี่อยากมีแฟนคลับนะครับผมไอ้เต้า
ครับผม
อืมนะครับผม
<laughs> นักเลงนักเลงด้วย
นักเลงหัวไม้ครับผมบอกเลยและคำถามสุดท้ายท้ายสุดนะคะเอาอะไรดี คำถามสุดท้าย อะไรหนีมันคิดถึงพี่นาเดียอะไรดิ
<laughs> พี่บอมไม่กินน้ำอะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่นี่อ่านนี่ดีกว่า
เออ
นี่ไง
โอเค
ให้ให้พี่พร้อมฝากอะไรถึงน้องใหม่หน่อยไหมที่จะเข้ามาเค
อ่ะ อ่ะคำถามสุดท้าย
เค ยู ห้าเจ็ดเนาะ มีอะไรจะฝากถึงเฟชชี่ไหมคะ
ฝาก ฝากถึงน้องใหม่เหรอห้าเจ็ดเหรอ
ใช่
นะครับก็ ฝากถึงน้องๆเอ่อรุ่นห้าสิบเจ็ดด้วยนะครับก็เข้ามาก็เอ่อพยายามหาเพื่อนใหม่นะครับเพราะว่าเพื่อนในมหาลัยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีครับก็ดีแล้วก็อยากจะให้ทุกคน
บอกด่ากูปะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรักกันเข้าไว้ครับเพราะว่าถ้าขึ้นถ้าเราขึ้นว่า เค เค ยู นะครับก็ทุกคนก็เป็นพี่น้องกันหมดนะครับ
อ่าก็คือพี่น้องเยอะแยะเต็มไปหมด
เป็น เป็นได้แค่พี่น้องเหรอครับ
เออไม่ร้องนะครับ
แต่แต่เอ็กต้านี่คือแบบเอ็กต้านี่คือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วเนี่ย
พี่น้องไม่ร้องนะครับผม เออ
อะไรนะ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 
ฮะ
ไอ้ต้าบอกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วพี่น้องเยอะเนี่ย
อ่า ไม่ใช่แค่เอ็กต้า เธอด้วยหล่อนน่ะ
อย่าแฉอย่าแฉเพื่อนอย่าแฉ
หล่อนน่ะ
อย่าอย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ save ไม save ไม
เพื่อนพอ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 แค่นั้น
save ใหม่
save ไม
save ใหม่
save ไม
เริ่มใหม่ปะ
คัดคัด
cut cut cut
เอาเป็นว่าวันนี้ก็หอมปากหอมคออย่าลืมนะคะแฮ่ชแท็กโพสต์ใน
ใช
Facebook นะคะ อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ
สาธารณะ
ก็ได้รับเสื้อพร้อมลายเซ็นพี่พร้อมไปเลยนะคะ กับแฮชแท็กพร้อมเพย์เปย์น้องใหม่
พ่อเมเปน้องใหม่พามพาม
วันนี้ก็ขอบคุณพี่พร้อมราชภัฏมาก ๆ เลยนี้ค่ะที่เสียสละเวลาอันมีค่าอย่างยิ่งนะคะ มาคุยหัวหัวเราะหัวเราะกับเรานะคะ
อ่า
ก็ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณแทนน้องใหม่ด้วยนะคะเออทำงานก็ตั้งใจสู้ๆนะเพื่อนนะ
ขอบคุณนะครับ
bye bye ขอบคุณมากเอ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ล่าสุด เฮ้ย
เป็นอย่างไผเป็นอย่างฮึ
เอฟ ซีได้ได้สิจับโทรศัพท์ไปก่อน
บ๊ายบาย
เออ
เจอกัน
เออ bye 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 bye
เจอกันเจอกัน